สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ สวัสดีครับพี่พัชนีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่พัชนีครับ
ค่ะ
วันนี้เราจะพูดถึง character ตัวละคร
ค่ะ
ที่สุดยอดของเมืองไทยคนหนึ่งเลยนะฮะ
อืม
เป็นเรียกว่าโอ้โห
อืม
ออกมาทีไรแล้วครับโอ้โหครับดูกันนะครับ
อืม
ร้องห่มร้องไห้กันโอ้โห อะไรทางช้างเผือกอ่าเริ่มนึกออกแล้วใช่ไหม
<laughs> อ๋อ อ่า
นะฮะ
อังศุมาลิน
อังศุมาลินนะฮะวันนี้เราจะพูดถึงอังศุมาลินคู่กรรม
อืม
โอ้โหชีวิต
อืมอืม
ท่านผู้ชมพลาดไม่ได้เลยครับเพราะจะเจาะลึกชีวิตลายมือ <laughs> ลายมือของเราจะมาดูว่าเฮ้ยลายมือของคนที่แบบว่าเอ่ออังศุมาลินนี่เป็นคนที่แบบเป็นสาวชาวบ้านนะฮะ
ใช่ค่ะ
เป็นสาวชาวบ้าน
เขาจบปริญญานะ
ฮะฮะเป็นสาวแต่เป็นแต่ก็ใช้ชีวิตแบบอยู่อยู่ตาม
อ่า อ่าอ่าอ่า
แล้วอยู่ในช่วงชีวิตของสงครามโลก
ใช่ใช่ฮะ
นะฮะ ก็จะแบบเอ่อช่วงนั้นก็จะมีแบบภัยพิบัติต่างๆนานาเข้ามาใช่ไหมฮะ
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่
และอังศุมาลินนี่ก็จริงแล้วเขามีความรักครั้งแรกนี่กับหนุ่มไทย
อืม อืม
นะไม่ได้ใช่รักกับโกโบรินะฮะ
ค่ะ
ไม่ใช่รักกับโกโบริ
พ่อดอกมะลิ เขาเรียกพ่อดอกมะลิ
อ๋อโกโบริใช่โกโบริเขาเรียกเราดูเหมือนกันเลย
<laughs> ดู
นะผมก็ไม่ค่อยได้ดู แต่ผมพยายามคันนี้ขนาดไม่ได้ดูไม่ได้ดูเลยนะฮะคู่กรรมเนี่ยผมไม่ได้ดูเลยแต่ว่ามันก็ยังมาเข้าหัวว่า
ค่ะค่ะค่ะ
character ของอังศุมาลินเป็นคนไง อังศุมาลิน มีน้องๆเขาบอกมา ต้องเป็นคนที่เด็ดเดี่ยวมาก
อืม
เพราะมันมีอยู่ครั้งหนึ่งอันนี้เรายังไม่พูดถึงเรื่องความรักนะฮะ
ค่ะ
เป็นคนที่เด็ดเดี่ยวเพราะมันมีอยู่ครั้งหนึ่งทหารญี่ปุ่นจะกอกเอาเอาเอาน้ำมันกอกใช่ไหมใช่ไหมแมวเอาน้ำมันกอก
ถ้าขโมยเขาขโมยน้ำมันเขากรอกด้วยน้ำมัน
เออจะเอากอกอันนี้จะมาเอากอกปากเลยใช่ไหมโอ้โห
อืม ใช่เขากรอกจนท้องแตก
ไอ้ทหารญี่ปุ่นมันโหดเหี้ยมมาก
อืม ใช่
นะฮะ อังศุมาลิน ใจเด็ดมากกล้าที่จะไปเผชิญหน้าความกล้าของเขาเนี่ยความกล้าที่เขากล้าเข้าไปเผชิญหน้านี่นะฮะ
อืม
ต้องเป็นคนที่เด็ดเดี่ยวเส้นมันมีเส้นที่บอกไหมครับว่าเป็นคนที่เด็ดเดี่ยวกล้าเผชิญหน้าทั้งที่เป็นลูกผู้หญิงตัวเล็กๆนะฮะ
อืม
กล้าเผชิญหน้าทหารน่ะ
อืม
โดนปั้มข่มขืนก็แย่ <laughs> โอ้โหถ้าเรื่องจริงรู้เป็นยังไงครับ
ค่ะ ไม่ต้องไปดูอะไรนะคะความกล้าเนี่ย
ครับเป็นคนยังไงฮะ
ผู้หญิงที่กล้าเนี่ยดูมือแข็งเลย
อังศุมาลินน่าจะเป็นคนที่มือแข็งมาก
มือแข็งค่ะแข็งยังไงเวลาจับมือเนี่ยจะรู้เลยว่าแข็ง
ครับ
เออขอโทษนะคุณเก่งเหมือนคนใกล้จะตายเส้นมันจะยึดเนี่ยจะแข็งขนาดนั้นเลยนะ
น่าเลยฮะ
อ่าเริ่มเริ่มอ่ะนั่นน่ะแข็งมันจะเริ่มแข็งอย่างเงี้ยเขาจะเป็นอย่างเงี้ยแข็งพอบีบบีบก็รู้ว่าแข็ง
อืม เออ
นั่นน่ะใจถึง
เออ
อังศุมาลินก็ต้องมีลักษณะนั้นคือมือแข็ง
มือหนึ่งคือมือแข็งนะฮะ
มือแข็งใจถึง
นะฮะ
อ่ายืนแช่น้ำสามวันไม่กลัว
อ่า อืม
และไม่กลัวใคร
แล้วแล้วเส้นเป็นไงด้วยฮะ
เส้นจะไม่ละเอียดยิบย่อย
คนใจเด็ดส่วนมากจะเป็นมือที่ ไม่ไม่ละเอียดใช่ไหมเส้นเส้น
ไม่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 ละเอียดค่ะ
เส้นจะไม่ค่อยละเอียด
เส้นจะลึกนะคะเส้นอ่า
เส้นจะดูลึกนิดหนึ่งนะฮะ
อ่าอย่างนี้
ว่าน่าจะเป็นมือแบบไหน
เส้นจะชัด
นี่นะฮะ อ๋อ
ลึก
ลึกคือความชัดตรงนี้ใช่ไหมฮะ
อ่าความลึกแล้วก็ชัด
พอจะมีภาพภาพของ ลายมือที่ใกล้เคียงกับลายมืออังศุมาลินไหมฮะ พอมีไหมฮะ
อ่ะเอาอันนี้ก็อ่ะอันนี้ก็ได้
อ่า
นะคะอ่ะ
อ๋อนี่นะฮะดูนะฮะ
อืมอืมอืม
อันนี้พอจะใกล้เคียงนะฮะ ไม่ได้หมายถึงว่าลายมืออังศุมาลินต้องเป็นแบบนี้นะก็คือหนึ่งก็คือ
ใกล้เคียงใกล้เคียง
คือมีเส้นที่ว่าลึกใช่ไหมฮะ เส้นเส้นลึก
คือเส้นประมาณนี้ค่ะน่าจะได้ประมาณนี้
ใจคอเด็ดเดี่ยวนี่มันจะดูตรงไหนฮะว่าไอความเด็ดเดี่ยวของจิตใจ
อ่ะความใจคอเด็ดเดี่ยวเมื่อกี้บอกแล้วมือแข็งไง
หนึ่งมือแข็ง
สองเส้นเขาก็ลึกประมาณนี้ถือว่าใช้ได้แล้วก็
เส้นลึกอ๋อโดยภาพรวมเลยใช่ไหม
ในภาพรวมแล้วเนี่ยฮะความรักที่อกหัก
อ๋อ อ๋อเอาแล้วเอาแล้วเรามาเจาะความรักนะฮะ
เนี่ยเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะเนี่ยเส้นอย่างเนี้ยเป็นความรักที่ไม่ได้อย่างใจ
คือเส้นยังไงฮะมันมาจากเนิน
เส้นจากอังคารต่ำเห็นไหมฮะวิ่งเข้าชนไม่ผ่าน
ไม่ได้อ๋อมันได้ผ่านเส้นวาสนา
ไม่ผ่านอ่าอันนี้อีก อันนี้สมมุติว่าคนที่จะแต่งงานเนี่ยต้องมีการจับ
คือ
จัดแจงบ้านช่องไหม
ครับครับ
จะต้องมีการโยกย้ายต่อเติมปรับปรุงใช่ไหมย้ายห้องย้ายอะไรก็ได้เห็นไหมเสาย้ายแล้วเส้นอังคารต่ำวิ่งเข้าชน
ครับครับ ครับ
ก็หมายถึงว่า เนี่ยช่วงเนี้ย
ครับ
เป็นการแต่งงานโดยไม่ได้รักหรือถือว่าเป็นเส้นเลิกก็ได้หรือว่าเป็นเส้นที่โกโบริตายจากก็ได้
อืม อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อนี่เส้นโกโบริตายจาก
คือเส้นฟะ ก็ได้ค่ะเพราะว่าพลัดพรากค่ะ
คือมันพลัดพรากใช่ไหมฮะ ทั้งที่ตอนหลังเขาเขารักกับโกโบริแล้วนะฮะเขารักเขา
ใช่ใช่เป็นเส้นเสียเอาว่าเป็นเส้นเสียใจจากความรักแล้วก็มีส่วนย้ายบ้านหรือเปลี่ยนแปลงที่นอน
ก็คือเราเราดูจากตรงนี้ก็คือว่าเส้นที่มันออกจากเอ่อเนินอังคารเนินอังคารต่ำ
ใช่ค่ะ
แล้วก็วิ่งไปแล้วไปไปจอดที่เส้นวาสนาไม่ผ่าน
อ่ะเดี๋ยวให้แมวฉายอีกทีหนึ่งนะสมมุตินะคุณเก่ง
ใช่ไหมฮะ ครับครับ
สมมุติว่าคนเนี้ย
เส้นอังศุมาลินนะฮะ
สามีเนี่ยนะคะ
ครับ
มีผู้หญิงใหม่
อ่า
สมมุติมีตั้งแต่เส้นนี้
ฮะฮะ อ่า
นะคะ แล้วเรารักเขา
ครับ
เราก็ต้องทน
ครับ
ทีนี้เขาถามว่าทนกี่ปีพี่บอกว่า
ครับ
คุณต้องทนถึงห้าปี
อ๋อ
นะคะต้องให้เลยห้าปีไปก่อน
ครับครับครับ
ถ้าเลยไม่ได้ถ้าเลยไม่ได้ก็จบกัน คุณก็ต้องโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยหรือแฟนคุณไป
อ๋อ
แล้วคุณก็ต้องจัดห้องจัดหับใหม่
อืม
ฉะนั้นคุณต้องทนถึงขนาดนี้และพอพ้นไปแล้วทุกอย่างดีต้องทนถึงขนาดนี้บอกหนูไม่ทนหนูจะลุย
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ลุยก็ตาย
อ๋ออย่างนี้นะฮะอันนี้ผมผมที่ต่างนะฮะ
ค่ะ อืมอืมค่ะ
เปลี่ยนบทละครนิดหนึ่ง
ค่ะ
สมมุติว่า เอ่อโกโบริกำลังมาอย่างที่ว่ากำลังจะแต่งงานกับ
อืมอืม อืม
อังศุมาลิน
อืม
อังศุมาลินตัดสินใจมาดูลายมือกับพี่พัชนีก่อน
อ่า
<laughs> อังศุมาลินเดินทางมาดูลายมือแล้วเขาก็ไปเห็นเขาต้องลายมืออกหักแน่พลัดพรากจากคนที่รัก
อืม อืม อ่า
อาจจะถึงขั้นเอ่ออีกคู่รักจะจะต้องเสีย
ถ้าไม่หย่าร้างก็ต้องมีปัญหากัน
พี่พัชนีจะแนะนำอังศุมาลินยังไง
ว่าความรักของคุณไม่สมหวัง
แล้วจะแนะนำให้เขาเขาจะจะต้องให้แต่งกับโกโบริไหมหรือว่า เลิกกับโกโบริ
ให้เลิกเขาก็ไม่เลิกเพราะเขาทำเพื่อบ้านเมือง เขาทำเพื่อบ้านเมืองเขาไม่ได้ทำเพื่อความรัก
อ๋อ ตอนตอนตอน
เขาก็ต้องบอกว่าเขาทำไม่ได้
ตอนตอนแรกที่เขาเพราะเขาแต่งว่าเพราะมันมันมันมีคอนฟ lict อยู่หลายอย่าง
ใช่ใช่เขาไม่ได้แต่งด้วยความรักเนี่ยเขาก็ไม่สนใจ
แต่ที่จริงลึกๆเขาก็รักใช่ไหมฮะลึกๆของ
ลึกๆเขาอาจจะรัก
ลึกๆเขารักเออ
รักรักก็รักเกลียดก็เกลียด
อ๋อ
ถึงห้ามเขาก็ไม่ได้เพราะเขาไม่ได้ทำด้วยตัวของเขาเอง
พี่พัชนีก็จะบอกแนะนำไปอย่างนี้
อ่าว่าความรักจะเป็นอย่างนี้ใช่
และให้เขาเลือกเอง คุณก็ไงคุณก็ต้องเลือกเองเลือกทางนี้ก็จะเป็นอย่างนี้อีกทางหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้
อ่าต้องเลือกเองใช่ อ่าถ้าตรงนั้นถ้าเกิดไปดูลายมือโกโบริแล้วมีโอกาสเกิดอุบัติเหตุ
อืม ครับ
ตรงนั้นก็ต้องให้ระวังตัว
ให้หลบเครื่องบิน
ถ้ามาตรงเมื่อจุดอายุมาตรงกันก็ต้องระวังตัว
อ๋อ
อุบัติเหตุ
อาจจะอาจจะอาจจะผ่อนหนักเป็นเบาก็ได้หรือโกโบริอาจจะไปทำประกันชีวิตไว้ก่อนตายแล้วก็จะมีเงินให้อังศุมาลินเลี้ยงลูกโอ้ที่หลังโกโบริควรจะมาปรึกษาพี่พัชนีก่อน
อ่ะก็ อ่ะก็ แต่พอดีโกโบริตายไปแล้ว
นะฮะ
<laughs> เออโอเค
เออนะฮะ
อืม
แหม เอาละครับเราเราไม่อยากจะเจาะลึกมากนะฮะว่ามันเป็นยังไงนะฮะจริงๆผมอยากจะเจาะลึกของอังศุมาลินอีกนิดหนึ่งได้ไหมแมวขอเวลาอีกนิดหนึ่งได้ไหมอ่า
อืม ค่ะค่ะ ได้ค่ะ
อนุญาตนะครับมันต้องขออนุญาต
ค่ะ
<laughs> คืออังศุมาลินนี่เขามีอยู่ช่วงหนึ่งก็คือ เหมือนกับว่าตอนที่เขาเขาอย่างที่พี่มณีบอกนะฮะมันจะมีคอนฟ lict ว่าความรักแล้วก็เออแล้วช่วงนั้นเขาก็ไม่ยอมไม่ยอมโกโบรินะ
ใช่ใช่
จนกระทั่งเขาเสียความรู้สึกก็เพราะโกโบริปั้ม
อืมอืมอืม
ไอ้นี้ลายมือจะออกเป็นยังไงฮะจริงๆแล้วเขาก็รักนิดๆนะแต่เขาก็
โอเค อ่ะ
มันอะไรฮะเอายังไง
คือปั้มเนี่ยนะคะถ้าอังศุมาลิน
เขาเขาจะถือว่าเขาสมยศเขาจะ
อ่าโอเคโอเค
เขาจะโดนข่มขืนหรือหรือไม่โดนข่มขืนนั้นดูยากจริง
อ่าอ่าอ่าได้เลยเนี่ยเส้นเนี่ยสำคัญ
นะ จะวาดรูปให้ดูนะครับ
ค่ะ
อ่ากล้องตัดไปดูนิดหนึ่งอ่านนี่นะ
ถ้าเส้นเสามาอย่างนี้ ถ้าอังศุมาลินจุดอายุตับตรงนี้ถ้าเขาปั้มแล้วเครื่องมีเครื่องมีวีหงายแสดงว่าอังศุมาลินเต็มใจ
ครับ โอ้นี่เราจะไปเจาะลึกตัวละครแบบนั้นเลยนะ
ใช่ค่ะ
เราอาจจะไม่รู้ว่าเฮ้ยอังอังศุมาลินแบบแกล้งแบบแกล้งแบบ ขัดขืนผู้หญิงกันโดนขัดขืน
สมมุติโก อะไรโกโบริมาหาพี่ โกโบริบอก อาจารย์พัชนีคืนนี้ผมจะไปหาอังศุมาลิน
อ่า
เขาจะไม่ยอมผมแน่นอนเลยเออไปเถอะ
อ่า เพราะว่าเห็นแล้วว่าจริงๆเขายอม
อ่ายอม
เขาชอบเขาชอบอยู่แล้ว
อ่าเขาชอบอยู่แล้วเขาเสีย
ไม่ต้องแกล้งไม่ต้องแกล้งเมาหรอกไม่ต้องโกบริแล้วเขาเมาแล้วต้องแกล้งเมาแล้วไปปั้มไง
อ่า อ่า อ่าอ่าบอกได้อยู่แล้วสบายมากไปเลยโกโบริ
พอรู้ก่อน
แต่ถ้ามาอย่างนี้
แต่ถ้าเป็นอีกแบบหนึ่งนะฮะ
แบบนี้ไม่ได้
อันนี้ถ้าเป็นลายมืออีกแบบหนึ่งนะฮะ
ถ้าแบบนี้ไม่ได้
ถ้าเป็นแบบนี้
มีปัญหาแล้วถ้าเกิดเป็นเส้นอุบัติเหตุด้วยเดี๋ยวสุมาอังศุมาลินมันตีหัวแตก
บอกโกเลยว่าถ้าเห็นแบบนี้ถ้าเห็นอีกแบบแบบแบบที่ขีดขวางนี้ใช่ไหม
อ่ะเดี๋ยวดูนะอ่ะดูอีกที
นะฮะ
ถ้าเป็นอย่างนี้
พี่มณีก็จะแนะนำโกบริว่า
จุดอายุไม่ได้
อย่าไปทำเขา
อย่าแต่ถ้าอย่างนี้ไปเลย
เออเพราะจริงๆแล้วทั้งสองฝ่ายก็สมหวัง
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าแบบนี้คือเป็นเป็นข่มขืนละอังสุมารินไม่ชอบ
อ่า เหมือนกันผู้หญิงเนี่ยนะคะ
ครับอืม
ถ้าจุดอายุมาในลักษณะนี้เนี่ย
โอ้โห ครับ
สมมุติว่าอ่ะ เป็นอายุประมาณเนี่ยเราๆนี้ประมาณสามสิบ
ครับ ฮะ
แล้วก็กลับบ้านดึกๆดื่นๆระวังนะจะโดนข่มขืนแล้วก็ถูกทำร้ายด้วย
อืม อ๋อมันมีเส้นตัดขวางในลักษณะที่ออกมาจากเนินอังคาร
อ่าโอเค ใช่ใช่ใช่
เนินอังคารต่ำตรงนี้นะฮะ
อ่าระวังระวังเนี่ย
อ๋ออ้าวเห็นใช่ไหมฮะ
ใช่
มีประโยชน์นะฮะลายมือของอังศุมาลินเตือนภัยได้ด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นไม่ว่าท่านจะมีลายมือแบบว่า
ใช่ค่ะ ค่ะ ต้องดูจังหวะด้วย
แบบอ่าเป็นจังหวะเวลาของชีวิตไม่ว่าจะเป็นแบบไหนนะฮะอย่าเพิ่งตกใจ
อืม ค่ะ ค่ะ
มันมีการบรรเทาให้ดีขึ้นมีการปรับเปลี่ยนให้แบบ
ค่ะ อ่ามีการวางแผนอืม
นะฮะ โดยถ้าท่านรู้ล่วงหน้า
อืมอืม
ท่านก็จะสามารถบรรเทาหรือว่าทำให้มันดีขึ้นได้นะฮะ
ใช่ใช่ค่ะ
วิธีแรกที่สำคัญก็คือหนึ่งมาปรึกษากับพี่พัชนี
ต้องมีการวัดจุดอายุถึงจะตอบได้ถ้าไป
ครับ อืม
มองด้วยสายตาบางทีมันพลาด
ครับครับ
สองปีสามปีมีโอกาสค่ะ
อืมเพราะฉะนั้นถ้ามาดูที่กับพี่พัชนี
นะคะ ค่ะ
ติดต่อได้ไงครับ
ถ้ามาดูกับพี่เนี่ยนะคะคืออย่างนี้อธิบายนิดนึง
ครับ ครับ
ถ้ามาดูกับพี่เนี่ยนะคะคุณเตรียมมาเลยห้าร้อยคำถาม
อืมครับ
นะคะแต่ถ้าคุณถามไม่ถึงห้าร้อยคำถามคุณจะถามเรื่องอะไรก็ได้
ครับ
เรื่องของคุณให้หมดเวลาของคุณไปเลย
ครับ
ห้าร้อยคำถามนะคะหรือจะกี่คำถามก็ได้ให้หมดเวลาภายในครึ่งชั่วโมง
ครับ ครับ
ซึ่งจริงๆนะธุรกิจเขาเข้ามาดูเขาใช้เวลาเจ็ดนาที
อืม
ทำบ้านจัดสรรขนาดเป็นโครงการใหญ่ๆมาก
เพราะสมัยนักธุรกิจเขาจะเวลาเขาเป็นเรื่องสำคัญเพราะฉะนั้นเขามาดูเขาจะเป๊ะ
ๆอ่าเวลาเขามาดูอาจารย์ โครงการนี้เป็นยังไงอาจารย์โครงการนี้เปิดได้ห้าปี
ๆครับ ครับ
นะคะหลังจากนั้นคุณจะซื้อที่ทำโครงการใหม่แต่เว้นสักปีหนึ่ง
อืม อืม อืม
อย่าเพิ่งเปิดอีกปีหนึ่งไปวิ่งเต้นเอกสารจบละ
ครับ ครับ
นักธุรกิจเขาจะถามแค่นั้น
ครับ ส่วนมากจะมาปรึกษาพี่พัชนี
อืม
คือคือหลายๆท่านที่มาปรึกษาหลายๆหลายๆผู้นะหมอดูหรือว่าโหราจารย์ทั่วไปนี่
อืม อืม
จริงแล้วในในเมืองไทยเนี่ยเขาจะเป็นหลายๆคนที่มาดูเนี่ยเขามองหมอดูนี่เป็นเหมือนกับในนักจิตวิทยา
ค่ะ
ช่วยปลอบใจปลอบประโลม เป็นเป็นอีกแบบหนึ่งแต่สำหรับสไตล์ของพี่พัชนีนี่นะฮะเป็น
อืม อืม ชี้ให้เห็นทางความจริง
เป็น แก้ปัญหา
ใช่ค่ะ
เห็นปัญหาแก้ปัญหาชี้ทางออก
วางแผนปัญหาค่ะ
เนี่ยนะฮะคือจะพุ่งไปตรงนั้นเลยจะไม่ค่อยมีการมาโอ้ปลอบใจปลอบประโลมนี้ไม่
ไม่ได้อะไร
นะครับ
นะคะ
จะเป็นคนละสไตล์นะฮะ
ไม่ได้อะไรเราวางแผนให้นะคะ
ครับครับ
ค่ะ
แต่ก็ติดต่อได้ที่เบอร์
ศูนย์ แปด สี่ ห้า สอง เจ็ด เก้าพัน
ครับ
ศูนย์ แปด สี่ ห้า สอง เจ็ด เก้าพัน นะคะหรือศูนย์
ครับ
แปด หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด สี่ สาม หก เก้า มาหาดิฉันมีอะไรถามเลย
ครับ
นะคะ การที่คุณมาเล่าให้ดิฉันฟัง
ครับ
กับการที่คุณถามดิฉันคุณถามดิฉันดีกว่า
อืมนะครับ
นะคะคุณถามดิฉันดีกว่า
ครับ
นะคะมันได้ประโยชน์
ครับ
คุณมาเล่ามันไม่มีประโยชน์หรอกคุณไปหาที่ระบายกับเพื่อนคุณน่ะ
ครับ ครับ
นะคะถ้ามาระบายกับอาจารย์พัชนีอาจารย์พัชนีไม่ค่อยจะอยากจะรับฟัง
ครับ ครับ ไม่ไม่ยอมทำตัวเป็นกระโถน
ไม่ยอมค่ะนะคะ
ถ้าจะไปหากระโถน
ไปหา
ส่วนมากพระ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 เก่งๆเขาแปลงร่างตัวเป็นกระโถนแล้วก็จะรับ
อืม แล้วเสร็จแล้วกระโถนนั่นก็จะสะเดาะเคราะห์คุณนะคะ
นะฮะ
คุณอยากจะถามอะไรถามเลย
ครับ
เวลาครึ่งชั่วโมง
ครับ
นะคะ
ครับ
แล้วก็ถามเลยหมดแล้วเสร็จแล้วคุณจะถามลายมือนี้หมายความว่าไงเส้นนี้หมายความว่าคุณถามเลยคุณใช้เวลาของคุณให้เต็มที่
อืม ครับ อืม ครับ
นะคะไม่รวมการวัดมือพิมพ์มือนะ
ครับ
วัดมือพิมพ์มือเวลาอีกต่างหากค่ะ
ครับ ครับส่วนท่านที่อยากจะมาเรียนนะฮะ
นะคะ ค่ะ
รีบๆนะฮะวันที่เราอัดคลิปนี่คือวันที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์นะฮะ
ค่ะ
ณเวลาตอนนี้เท่าที่ผมเช็คดูนะฮะวันอาทิตย์นะฮะ เหลืออยู่แค่สี่ท่านนะฮะที่จะพอจะรับได้นะฮะ
ค่ะ
เต็มแล้วก็เต็มเลยนะฮะรับเพิ่มไม่ได้ส่วนวันเสาร์นี้นะฮะมันเริ่มวันที่สองมีนานี่นะฮะ
ค่ะ
เหลือแค่ห้า เหลือแค่ห้านะฮะพอเต็มแล้วก็คือเต็มเลยผมไม่มั่นใจแม้กระทั่งว่าคลิปนี้พอออกไปแล้วยังเหลืออยู่หรือเปล่า
อืม ค่ะ ค่ะ
รีบโทรมาด่วนมาปรึกษาพี่ไข่นะฮะข้อหนึ่งข้อสองข้อสามถ้าเรียนให้ครบนะฮะ
ค่ะ
ท่านจะเก่งเหมือนอาจารย์พัชนีนะฮะท่านจะช่วยคนได้มาอย่างอื่นอีกมากมาย
อ๋อค่ะ ค่ะ
นะฮะช่วยช่วยตัวเองได้ด้วยเพราะว่ามีวิชาชีพ
ต่อต้อง ใครบอกหมอดูดูตัวเองไม่ได้ดูแล้วดวงช้ำไม่จริง
ครับ
ดูไปเถอะวันละร้อยครั้งก็ไม่ช้ำ
มีดวงช้ำด้วยครับ
ถ้าดูตัวเองไม่ได้แล้วก็ไม่ต้องคิดไปดูคนอื่น
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ฝากหนังสือวันนิดนิดหนึ่งฮะถ้าถ้ามาเรียนรู้จากหนังสือนี่จะได้อะไรบ้างครับ
ค่ะ อันนี้คือพื้นฐานการสร้าง connection
ครับ
นะคะการเดี๋ยวนี้ connection สำคัญที่สุด
ครับ
นะคะ
ครับ
หนังสือนี่คือ connection
ครับ
แล้วก็อาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์สุดท้ายนะคะที่เนี่ยเนี่ยเดือนนี้ขอโทษทีเดือนนี้เป็นเดือนสุดท้ายอาทิตย์สุดท้ายอ่ะที่จะดูวันเสาร์อาทิตย์
ครับ ครับ อ๋อ
นะคะฉะนั้นนัดมาได้
วันที่เราอัดอัดคลิปเนี่ยนะ
ค่ะอันนี้ยังมีเสาร์อาทิตย์เหลืออยู่ก็ที่จะดูลายมือกับดิฉันนะคะเวลาดูเนี่ยให้เตรียมเครื่องอัดเสียงมาเลย
ครับ ครับ ครับ
นะคะเครื่องอัดเสียงมาเลยจริงไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
แล้วก็เราจะการันตีว่าหลังจากดูไปแล้วนะคะดิฉันจะบอกเลยไปดูเมื่อไหร่ไม่ใช่พอดูวันนี้รับอีกสามวันการันตีเนี่ยไม่ใช่นะคะดิฉันจะบอกไปในทิปเลยว่าในนั้นว่าให้ไปพิสูจน์ดู
ครับ ครับ อืม ครับ
นะคะ
ครับก่อนจากกันคลิปนี้นะฮะ
ค่ะ
พี่พัชนีจะขอเสนอเพลงนิดหนึ่งนะฮะเป็นการเกริ่นลำนำว่าคลิปหน้าเราจะ มีตัวละครตัวไหนที่เราจะมานำเสนอครับ
อืม
ขอขอนิดหน่อย
พูดแล้วก็หาว่าคุย
ครับ
พูดแล้วจะหาว่าคุย
แค่แค่ร้องก็พอครับไม่ต้องคุย
อ๋อจะมีข้อต่อไปมีทิปต่อไปอ๋อโอเคค่ะ
คลิปต่อไปนะคลิปต่อไปครับ
นี่คือสถาน แห่งบ้านทรายทอง
เอาละครับถ้าท่านผู้ชมทนได้นะครับ
ที่เดี๋ยวสิยังไม่พอเลยยังไม่จบ
เดี๋ยวจะไปร้องคลิปหน้าไปร้องให้เต็มคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ลาแล้วครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ